อ่ะวันนี้มาซ่อมไอ้ ปั๊มน้ำนะครับ ควันไหม้ฮะ นี่นะครับ ควันไหม้ จากสาเหตุนะฮะ ได้ไล่หมดแล้วนะครับถอดมอเตอร์ถอดน็อตถอดอะไรเรียบร้อย เช็คดูไล่ไฟดูนะฮะ ผลสรุปคือว่า เพื่อนช่างนะครับ ทุกคน ตัวนี้ไหม้ฮะ ตัวน้ำน้ำมาน้ำมาน้ำหยุดนะฮะ ตัวตัดนะฮะสวิตช์สวิตช์สวิตช์ตัดปิดเปิดนะฮะ นี่นะครับ มันอาร์คนะครับ นี่สาเหตุในการ พอดีผมมี เครื่องเก่านะฮะแต่เครื่องเก่ามันไม่ใช่เป็นสวิตช์ ที่พังนะครับมันเป็นไดมันไหม้เลย ผมก็เลย จัดการเครื่องนี้มา มายำนะฮะ เรามาใส่เครื่องนี้นะครับ หลังจากการซ่อมนะครับผมจะดูกัน นี่ก็จากสาเหตุที่ว่า ตัวปิดเปิด ตัวปิดเปิดนะครับปิดเปิดน้ำ คือ ตัวนี้นะ เป็นรีเลย์นะครับ รีเลย์สวิตช์คือรีเลย์สวิตช์ พอ พอน้ำมันเข้าปุ๊บมันจะดัน ปั๊มน้ำแรงดันจะทำงาน พอเราเลิกทำงานปุ๊บ ไอตัวรีเลย์จะตัดลงแล้วก็ทำให้น้ำหยุด นะครับอ่ะอันนี้ก็คือจบ ในการซ่อมนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบ นะฮะ ประกอบใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะ ก่อนอื่นนะครับเพื่อนช่างทุกท่าน ก็ จากในการไหม้การอะไรนะ ให้ตรวจสอบเบื้องต้นก็คือว่า ไล่สายดูนะฮะ ว่า capacitor มันไหม้ไหมตอนแรกผมว่า capacitor ตัวนี้ มันก็ไหม้ด้วยนะฮะ เพราะว่า ผมได้เปลี่ยน capacitor ตัวนี้ไปด้วยนะฮะ capacitor ตัวนี้ ก็สามสิบไมโครไม่ใช่สามสิบนะยี่สิบไมโครฟารัด นะครับ ได้เปลี่ยนตัวนี้ไปแล้วก็ ต่อสายเพิ่มมาต่อสายเพิ่มมาสายเก่ามันสั้นนะครับ ก็ดูนะสายเก่ามันสั้น ก็เลยมาไล่ใหม่นะฮะ นี่ก็ ทำเสร็จเรียบร้อยนะฮะ จากสาเหตุก็คือ capacitor ไหม้ แล้วก็น้ำเข้ารีเลย์ตัวนี้ ทำให้รีเลย์นะ มันช็อตนะครับรีเลย์ปิดเปิดนะครับ เวลาน้ำน้ำมันออกปุ๊บเราใช้ ใช้ ฉีดปุ๊บ พอฉีดปุ๊บ ตัวเนี้ย มันก็ดันลง แต่ถ้าเราเลิกใช้มันก็ดันขึ้นดันขึ้นมาเป็นหัวศรดันขึ้นมา แล้วก็ทำให้รีเลย์ตัวนี้มันตัดนะครับ อันนี้ได้ทำการเปลี่ยนรีเลย์แล้วก็ capacitor นะครับยี่สิบไมโครฟารัดตัวนี้ เรียบร้อยนะครับผม สำหรับเพื่อนช่างทุกท่านนะฮะที่ เครื่อง อมีอาการไหม้ ไหม้หรือ เราไม่ทราบสาเหตุนะครับให้ตรวจเช็คเบื้องต้นก็คือ รีเลย์ตัวนี้ กับไป capacitor นะฮะ ว่า มีความต้านทานไหม มีค่าของมันขึ้นไหม ประมาณนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว ผมจะโม โมเครื่องอื่นต่อไปนะครับ คลิปหน้าน่าจะเป็นการทำหลอดไฟมั้ง หลอดไฟ แอล อี ดี เนาะหลอดใหญ่ เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่าง กันพันอึด Channel นะฮะครับสวัสดีครับ